การออกกำลังกายมีผลมากๆค่ะ ในการกระตุ้นภูมิคุ้มกันร่างกายให้เราแข็งแรงนะคะสำหรับใครที่เคยออกกำลังกายหรือออกกำลังกายเป็นปกติอยู่แล้ว นั่นก็คือแบบเยี่ยมมากเลยคือทุกคนแบบทำมันได้ดีอยู่แล้ว แต่ถ้าสมมติว่าใครแบบไม่เคยเริ่มออกกำลังกาย ก็อยากให้เริ่มเริ่มออกกำลังกายดูนะคะ จริงๆเนี่ยเคยเป็นคนที่ไม่ชอบการออกกำลังกายด้วยซ้ำเพราะว่าตัวเองแบบผอมอยู่แล้วไม่ต้องออกกำลังกายก็ได้ หลังๆ ก็เริ่มเข้าใจแหละ เหมือนเราก็รู้แหละการออกกำลังกายมันดีใช่ไหมคะ ถ้าเราแบบว่าอยากกลับมาดูแลสุขภาพตัวเรามากขึ้นอ่ะ มันก็เป็นการตัดสินใจว่าโอเค เราจะต้องทำทุกอย่างให้มันครบแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อแบบสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ทำให้เราแบบมีอายุยืน เป็นอายุยืนที่แบบคุณภาพด้วยสุขภาพดีด้วยนะคะ แล้วก็แข็งแรงด้วยนะคะ อย่างตอนนี้มีกิจกรรมที่แบบออกกำลังกายอยู่ที่บ้านได้หลายกิจกรรมมากๆเลยเดี๋ยวเห็นแบบหลายๆคลิปมีการแชร์การออกกำลังกาย อยู่บ้านก็ออกกำลังกายได้ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะเต้นแอโรบิกอยู่ที่บ้านก็ได้ หรือว่าจะเต้นเปิดเพลงเต้นก็ได้ หรือว่าจะปั่นจักรยานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางคนก็ปั่นจักรยานกับเทรนเนอร์เนาะ ก็ออกกำลังกายได้เหมือนกัน คือออกกำลังกายแบบทุกๆวันนะคะ แบบลองทำดูสักวันละแบบสิบนาทีถึงสามสิบนาทีก็ได้ถ้าใครมีเวลาว่าง อย่างช่วงเนี้ยเราอยู่บ้านกันซะส่วนใหญ่เราก็จะมีเวลาดูแลตัวเองมากขึ้นเนาะ หลายคนก็อาจจะแบบแบ่งเวลาไปแบบดูซีรีส์หรือว่าทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เดียก็อยากฝากว่าอย่างน้อยเราก็ต้องแบบแบ่งเวลามาดูแลร่างกายเราด้วยสุขภาพเราด้วยนะคะ เพราะว่าเราก็ต้องแข็งแรงด้วย เพราะว่าพอหมดจากโควิดไปสุขภาพเราก็ต้องดีเหมือนเดิม บางคนแบบเผลอแบบกินเข้าไปเยอะมากอะไรเงี้ยเนาะ พอแบบจบเหตุการณ์นี้แบบทำให้แบบเราอาจจะป่วยเป็นโรคอื่นๆตามมาด้วยซ้ำอะไรเงี้ยจากพฤติกรรมที่เราแบบว่าไม่ได้ดูแลตัวเอง มีกีฬาอีกอย่างหนึ่งที่แบบตอนนี้เดียก็แบบเริ่มมาออกกำลังกาย ก็คือแบบไปซื้อแทมโพลีนมาค่ะทุกคน คือตอนแรกอะเดียก็แบบ เอ้ย มันจะออกกำลังกายได้ดีขนาดไหนอะไรเงี้ยค่ะ แต่พอกระโดดทีมันก็เหนื่อยเลยนะคะ มันรู้สึกว่าแบบร่างกายเราสดชื่นขึ้นจริงๆ รู้สึกมีพลังงานขึ้นมา มี energy ขึ้นมา แล้วก็เดียไปอ่านใน research ของทางเมืองนอกที่อเมริกา เขาบอกว่าการกระโดดแทมโพลีนเป็นระยะเวลา สิบ นาทีอะค่ะ เทียบเท่ากับเราไปวิ่งออกกำลังกายนานถึงครึ่งชั่วโมงเลย แล้วก็ที่สำคัญคือกิจกรรมนี้มันสามารถที่จะ support ข้อเข่าเราด้วย อันนี้คือคุณพ่อคุณแม่เด็กก็ออกแทมโพลีนด้วยเหมือนกัน การกระโดดก็คือคุณพ่อคุณแม่ก็กระโดดได้ เพราะว่า support ข้อเข่าด้วย ไม่ได้ทำร้ายข้อเข่าเหมือนการวิ่งที่มันจะลงน้ำหนักกระแทกไปที่ข้อเข่าโดยตรงเลย เวลาที่เราวิ่งสัมผัสกับพื้น แต่อันเนี้ยคือมันจะมีแรง support เพราะว่ามันจะมีการยืดหยุ่นของตัวแทมโพลีนนะคะ ก็เลยจะทำให้แบบข้อเข่าดีขึ้น คือออกกำลังกายได้ด้วย กระโดดได้ด้วย แล้วก็ไม่ทำร้ายข้อได้ด้วย อันนี้ก็แนะนำนะคะ กระโดดทุกวันได้เลยนะคะสำหรับกิจกรรมนี้กีฬานี้นะคะ อันนี้เป็นแบบกิจกรรมที่ทำคนเดียวได้ด้วยสำหรับการแบบกระโดดแทมโพลีนนะคะ